ครูจิ๋วก็จะหนักใจอย่างมากคือตอนปิดเทอมปิดสองเดือนนี้ ครูจิ๋วห่วงสุดเด็กใช้แรงงานแน่ ครอบครัวที่ฐานไม่แน่นเยอะมากกว่าครอบครัวชนชั้นกลางแล้วสุดท้ายมันก็ต้องมาพึ่งลูก ต้องลงถนนต้องขายของแล้วมันพร้อมที่จะทำให้เด็กออกจากโรงเรียนแล้วก็ใช้ลูกเข้ามาเป็นตัวประกอบในการที่ช่วยเหลือครอบครัว คือสถานการณ์เนี่ยมันไม่สามารถบอกตัวเลขได้เนาะคือกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาจะพูดว่าถ้าเป็นแรงงานเด็กเนี่ยคือแรงงานเด็กที่อยู่ในโรงงานเลยแต่สิ่งที่ครูจิ๋วเจอเนี่ยมันเป็นกึ่งแรงงานครูจิ๋วใช้คำว่าเด็กเร่ร่อนเนาะเด็กเร่ร่อนของครูจิ๋วนี่จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มเด็กเร่ร่อนไทยถาวรว่าด้วยเด็กบนท้องถนนคือรวมไปเลยนะคะเวลาทำงานเนี่ยครูจิ๋วจะได้ง่ายขึ้นว่าถ้าคนไทยเนี่ยมันจะมีกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องนะคะอันที่สองครูจิ๋วใช้คำว่าเด็กเร่ร่อนไทยชั่วคราวก็คือกลุ่มที่ใช้ชีวิตขายของขายพวงมาลัยขายดอกจำปีขายดอกจำปาขอทานเพราะว่าใช้ชีวิตบนท้องถนนอันนี้กลึงกลึงการใช้แรงงานแล้วก็เป็นการทำงานที่ช่วยเหลือครอบครัวกับอีกอันนึงที่ครูจิ๋วให้คำว่าเร่ร่อนคือเด็กเร่ร่อนต่างด้าวขอทานเส้นที่แม่และเด็กจะพาลูกออกมาขอทานอันเนี้ยความจริงอ่ะมันก็ใช้มันก็เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ครูก็เลยไม่ค่อยใช้คำว่าแรงงานเพราะแรงงานนั้นหมายถึงว่าทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่ได้รับสวัสดิการอะไรเลยแต่ครูจิ๋วกลับมาใช้คำว่าเร่ร่อนไทยถาวรเร่ร่อนไทยชั่วคราวหรือเร่ร่อนต่างด้าวเพื่อมันมีกฎหมายหลายฉบับเพื่อการคุ้มครองอย่างน้อยสุดเราก็มีพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กไปดูไปว่าเลี้ยงดูไม่เหมาะสมไปเอ่อมันก็จะทำให้เด็กของเราได้รับสวัสดิการในการศึกษาไป ปิดเทอมนี้แหละจะเป็นอะไรที่ครูจิ๋วหนักใจปิดสองเดือนนี้ ครูจิ๋วห่วงสุดเด็กใช้แรงงานแน่แล้วก็เด็กใช้แรงงานงานเยอะมากก็คืออาจจะไปขายเนี่ยนมเปรี้ยวขายดอกไม้นะคะขายพวงมาลัยนะคะขายดอกจำปีขายดอกจำปาลงถนนแน่นอน แต่ถามครูก็คือมันหยุดได้ก็หยุดเถอะเขาบอกว่าหยุดได้ครูแล้วใครจะเลี้ยงหนูล่ะแต่ถ้าไม่ทำเลย ยังไงล่ะจะอดตายรอให้เขารอให้เขาเอาเงินมาให้เหรอ อันนี้คือชุดที่เป็นเขาเรียกว่าครอบครัวที่ฐานไม่แน่น แล้วฐานมันไม่แน่นเนี่ยของเราเยอะมากกว่าครอบครัวชนชั้นกลางเขาเรียกว่าเป็นความยากจนพริบตามันเฉียบพลันนะวันนั้นนะวันนี้เลยอ่ะคือพรุ่งนี้ทำงานอยู่อ่ะวันนี้ติดโควิดทั้งบริษัทปิดหมดเลยปิดแล้วไม่มีรายได้อ่ะแล้วจะเอาอะไรกินเงินก็ไม่มีแล้วกว่าจะฟื้นมาได้ตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นนะคะแล้วสุดท้ายมันก็ต้องมาพึ่งลูก ต้องลงถนนต้องขายของแล้วมันพร้อมที่จะทำให้เด็กออกจากโรงเรียนแล้วก็ใช้ลูกเข้ามาเป็นตัวประกอบในการที่ช่วยเหลือครอบครัว
ก็คือผิดกฎหมายแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเลือกไม่ได้
มันเลือกไม่ได้อืมนี่มันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งแต่ถามว่ามันสุจริตไหม เราเห็นแล้วเราก็กระขีดตะขวนเนี่ย กรมกรมฝีมือแรงงานเขาก็บอกว่าเขามีอาชีพทั้งหมดยี่สิบสี่อาชีพที่เด็กสามารถทำได้แล้วก็พมเองเขาก็เริ่มอยากมาฝึกอาชีพเด็กคืออาชีพที่ได้อนุมัติจากราชการน่ะมันก็จะเป็นปาท่องโก๋ เป็นเสริมสวยซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการของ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 เด็กรุ่นใหม่หรือคนที่ต้องการใช้บริการแต่อาชีพที่ครูคิดว่าเด็กอยากได้ก็คือเช่นซ่อมมือถือ นะคะซ่อมคอมพิวเตอร์ นะคะแล้วก็ล้างรถยนต์ แบบแล้วเงินที่ก็คืองานที่เขาทำแล้วเขาได้เงินเลย เด็กทำงานได้แต่ความปลอดภัยต้องมีอันนี้หน้าที่ของครูเลยนะต้องดันต่อเพราะว่าอย่างไรยังไงก็แล้วแต่เด็กทุกคนมันต้องได้ทั้งเรียนทั้งมีอาชีพทั้งสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้แต่การเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพเล็กๆเล็กๆน้อยๆมันทำให้เด็กแกร่งแกร่งก่อนที่มันจะไปสู่ในเรื่องของระบบการมีอาชีพที่ถาวรในอนาคตข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันเป็นการเสริมภาระซึ่งกันและกันนะคะในส่วนตรงนี้